อย่าโทษพี่หนูเลยค่ะ โสภิตเองก็รักเขา เรารักกันค่ะ น้าชายไม่เคยรักใครน้าชายไม่เข้าใจหรอกค่ะว่ามันห้ามไม่ได้
หนีไปด้วยกัน แล้วก็ค่อยกลับมาขอขมา ถึงตอนนั้น ก็ไม่มีใครหน้าไหนที่จะห้ามพวกเราได้แล้ว
โสภิต
น้าชาย
อย่าร้องไห้นะโสภิต เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง
ยังไงคะ
เดี๋ยวเธอก็จะลืมชิสนุได้
ทำไมต้องลืมคะ ในเมื่อพี่หนูเป็นคนที่โสภิตรัก
โสภิต โสภิตฟังน้านะ เรื่องระหว่างเธอกับนายนุมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควร ความจริง น้าก็เคยเตือนนายนุแล้ว ว่าอย่ายุ่งกับเธอ แต่น้าก็ไม่คิดเลยว่านายนุเขาจะกล้า
อย่าโทษพี่หนูเลยค่ะ โสภิตเองก็รักเขา เรารักกันค่ะ น้าชายไม่เคยรักใครน้าชายไม่เข้าใจหรอกค่ะว่ามันห้ามไม่ได้
โสภิต
ผ่านมา ผ่านไป หรือหัวใจไม่เคย หยุดพัก สอหาเรื่อยมาความรักรัก ได้ประจักษ์แล้วเลยพ้นไป